สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง J A auto garage วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรีวิวรถซีดานรุ่นใหม่ล่าสุดจากเกาหลีใต้ นั่นคือ Kia Cerato ปี 2025 รถที่ขึ้นชื่อในเรื่องของดีไซน์ ความประหยัดความทันสมัยและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ทุกการขับขี่ Kia Cerato 2025 มาพร้อมกับการอัปเกรดทั้งภายนอกและภายในที่โดดเด่นยิ่งกว่าเดิม โดยเฉพาะรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูสปอร์ต โฉบเฉี่ยวและมีเส้นสายที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมกว่าเดิมอย่างชัดเจน ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบ Tiger Nose ที่เป็นเอกลักษณ์ของเกียแต่ปรับให้ดูทันสมัยมากขึ้นผสานกับไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกเฉียบคมและเท่ในทุกมุมมอง ส่วนด้านหลังของตัวรถมีไฟท้ายแบบเส้น LED ที่เชื่อมต่อกันเพิ่มความรู้สึกหรูหราและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 17 นิ้วเพิ่มความสปอร์ตให้กับภาพลักษณ์ของ Cerato รุ่นนี้อย่างลงตัว ภายในห้องโดยสารของ Kia Cerato 2025 ออกแบบใหม่ให้เน้นความหรูหราและความสะดวกสบายมากขึ้น วัสดุที่ใช้เป็นแบบ soft touch และเพิ่มแสงไฟ ambient light ที่ปรับได้หลายเฉดสีทำให้บรรยากาศภายในห้องโดยสารดูทันสมัยและผ่อนคลาย หน้าจอแสดงผลกลางแบบสัมผัสขนาด 10.25 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงที่ให้ประสบการณ์ความบันเทิงในทุกการเดินทาง เบาะนั่งถูกออกแบบให้รับกับสรีระของผู้ขับและผู้โดยสาร สามารถปรับไฟฟ้าได้และมีระบบระบายอากาศในเบาะหน้า พื้นที่ภายในกว้างขวางรองรับการโดยสารได้อย่างสบายแม้ในการเดินทางไกล ระบบปรับอากาศแบบแยกโซนซ้ายขวาและช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังช่วยเพิ่มความสะดวกและสบายในทุกการเดินทาง ในส่วนของเครื่องยนต์ Kia Cerato 2025 มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 1.6 ลิตร และมีตัวเลือกเครื่องยนต์เทอร์โบ 1.6 ลิตร ที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 180 แรงม้าพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ Dual Clutch 7 Speed ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์รวดเร็วและนุ่มนวล การขับขี่ให้ความรู้สึกมั่นคงและควบคุมได้ดี ระบบกันสะเทือนปรับจูนใหม่ให้เหมาะกับทุกสภาพถนน ทั้งในเมืองและทางไกล Kia Cerato รุ่นใหม่นี้ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยเป็นอย่างมาก โดยมาพร้อมระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะมากมาย เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และกล้องมองรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การขับขี่และการจอดรถเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัยมากขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นคือการเชื่อมต่อแบบ Connected Car ที่สามารถตรวจสอบสถานะของรถผ่านสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็นการล็อกหรือปลดล็อกรถ การสตาร์ทเครื่องยนต์จากระยะไกล หรือการตรวจสอบระดับน้ำมัน และการแจ้งเตือนการบำรุงรักษา ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์คนยุคใหม่ได้อย่างลงตัว สำหรับการขับขี่จริง Kia Cerato 2025 ให้ความรู้สึกนุ่มนวลและมั่นใจ ระบบพวงมาลัยตอบสนองได้แม่นยำเข้าโค้งได้อย่างมั่นคงเสียงรบกวนจากภายนอกลดลงอย่างเห็นได้ชัดด้วยการเพิ่มวัสดุซับเสียงในจุดสำคัญของตัวถัง เหมาะทั้งสำหรับการขับขี่ในเมืองที่ต้องการความคล่องตัว และการขับทางไกลที่ต้องการความเงียบและความสบาย ในเรื่องขององค์การออกแบบโดยรวม Cerato รุ่นใหม่นี้ดูโตและมีมิติมากขึ้นเล็กน้อย เส้นสายของตัวถังให้ความรู้สึกเรียบหรูและแฝงไปด้วยความสปอร์ตที่ลงตัว การผสมผสานระหว่างความหรูหราและความทันสมัยในแบบฉบับของเกียทำให้ Cerato 2025 กลายเป็นหนึ่งในรถซีดานที่น่าจับตามองที่สุดในปีนี้ อีกสิ่งที่หลายคนชื่นชอบคือความประหยัดน้ำมัน โดยเฉลี่ยสามารถทำได้มากกว่า 15 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับรถขนาดกลางที่มีสมรรถนะและอุปกรณ์ครบครันแบบนี้เกียยังรับประกันคุณภาพด้วยการรับประกันยาวนานและการดูแลหลังการขายที่ดีเยี่ยม เมื่อมองภาพรวมแล้ว Kia Cerato 2025 เป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยีและความปลอดภัยเหมาะกับผู้ที่มองหารถซีดานที่ดูดี ขับสนุกและมีความคุ้มค่าในราคาที่จับต้องได้ เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวของรถญี่ปุ่นในกลุ่มเดียวกันอย่างแน่นอน และนี่คือรีวิวฉบับเต็มของ Kia Cerato ปี 2025 จากช่อง J A auto garage ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆจากทั่วโลกแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ